กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่า SK Channel วันนี้เรามาอยู่ในเว็บของต่างประเทศนะครับ ชื่อว่าเว็บ Prince Connect นะ Prince Connect blogspot.com นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาแบบ Simulation ก็คือบอกพูดเลยว่าทุกคนน่ะเล่นเกมนี้คืออยากสุ่มกาชานั่นเอง <laughs> แล้วเป็นไงครับ แน่นอนเกลือเจ็บแต่ละตัวตัวอวยก็ไม่ได้ เพชรก็หมด เพชรก็หายากเงินก็ไม่ค่อยมีไม่อยากจะเติมอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพอเรากดปุ๊บแล้วมันคันไม้คันมืออะไรเงี้ย ผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะลองเข้าไปปั่นกาชาเพื่อแบบให้หายคันมือก็ลองเว็บนี้เลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มเล่นกันสัก10 โล 100 ใบกันเลยนะครับ ว่าจะได้ 3 ดาวกี่ตัว ตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ของ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นเปโกรีน New Year นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย กดไปเลย คารินวิ่งมาแบบนี้ไม่มีใบลุงสักใบ โอ้โห2 ดาวกับ1 ดาวล้วนๆโอเค ต่อ ตอนนี้ผมสุ่มเลข20 ใบนะ คารินวิ่งไม่ออกเลยด้วยนะ <laughs> มันจะเกลือขนาดนี้เลยวะ คือแบบถ้าคันมือสามารถเข้ามาเล่นได้นะ คือแบบสุ่มให้หายคันมือเฉยๆอะ คือแบบรู้แหละว่าอยากสุ่มกาชา ประมาณนั้น ฮัลโหล3 ดาวอยู่ไหนลูก โอ้ยอยากจะร้องไห้
Nope.
มีเลท3 ดาวจริงไหมเนี่ยไอ้สุ่มกาชา Simulation เนี่ย โอ้วิ่งมาไม่มี3 ดาวเลย50 ใบแล้วนะ Your result 7,500 เพชร3 ดาว35ไม่ใช่1 ดาว35 ตัวมา เดี๋ยวลองดู ฟับ เป็นไง โอ้โห2 ดาวจับจับกดไปอีก บอกเลยว่ารวยอะไรเงี้ย กดมันรวยอ่ะ <laughs> ไม่ออกจริงดี3 ดาว ก็มันก็จะไม่มีเสียงอะเนาะ หรือว่ามีเสียงอะผมไม่ได้เปิดเสียงวะ ไม่มีเสียง ก็ตอนนี้ไป80 ใบเลยนะ ไปต่อ90 ใบ 13,500 เพชร เฮ้ย3ดาวลูกเกินไป ขำๆมานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แนะนำเว็บสำหรับกดกาชาขำๆให้เพื่อนแต่ละคนว้าวได้อลิสา3ดาวมาปะโถ กว่าจะออก ดู100ใบ3ดาวออกตัวเดียว <laughs> เลทมันเท่าไหร่วะเนี่ยคือเอาเป็นว่า เอามากดขำๆมาเนาะก็สำหรับใครที่อยากลองก็อย่าลืม กดเข้าไปใต้ description เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย